สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้เรามีแก๊ง The Gang Party เราครับ โอ้โห มีทั้งแบบฝ่ายดีฝ่ายชั่วเลยนะ โอ้แต้มหนักๆทั้งนั้นนะเดี๋ยวดูปาร์ตี้เรานะวันนี้
เย้
นี่ ก็คือลูกสาวผมทั้งสองคนนะครับผม มีน้องอาชีกับน้องอมอิ่มวันนี้เราจะมาตีบอสกัน
เย้
ไป เอาแปลงร่างไปดีกว่า เราจะพาไปตีบอสกัน
เอาคนละตัวกันนะ
เอาตัวไหนดี ตัวนี้ก็ได้
เอาคนละตัวกันนะคนละตัว
ฮ่อ แต่ขออนุญาตเปิด map ดูนะ นี่เปิดตัว M ดู นี่ไง เราอยู่ตรงนั้น อันนี้เราจะไปตีบอสเลเวล3กันนะครับผม น่าจะเกิดแล้วแหละตอนนี้
บอลเลี้ยวสา
จริงๆอะถ้าเราไปตีตอนคืนมันจะได้ feel มากเลย แต่ว่าพาเด็กๆมาอาจจะแบบขออนุญาตแบบใสๆดีกว่านะฮะ
อุ้ย
อยู่หลังภูเขาก้อนนี้นะครับผมมันจะมี
เดี๋ยวตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กไปดีกว่า
NPC สำหรับรับ quest ตัวนี้อยู่
ทำเดิน
พวกเองไปยืนรอตรงนั้นเลย เดี๋ยวจัดการให้ แต่เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะ
น่ารักดี ตอนนี้เราจะไปตีวัดต้นไม้ตัวผู้ชายกันนะคะ
<laughs> ยังไง NPC อยู่นั่น ผมจะอาจจะกลับร่าง
บอกว่าเป็นแบบผมเลยนะคุณเวอร์
เดี๋ยวผมจะใช้ตัว Assassin ในการแบกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีเหตุผลอยู่
อ๋อเหรอ เฮ้ย
นี่ผมจะใช้ว่าต้นไม้นะฮะ
เดินแป๊บเดียวเดินถึงเลย
เพราะว่าตัว power ผมของตัว Assassin ผม นั่งแบบสุ่ม skin จนเลเวล96ละ เริ่มตึงละ ผมใช้ตัวนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ย
ไปแล้วคราวนี้
ขอตัวนั้นบ้าง
มี checkpoint อยู่นะระวังด้วยข้างหลัง ขอเข้าก่อนนะครับตัวนี้
วิ่ง
ไปแล้วคราวนี้ลุยนะครับคราวนี้
เฮ้ยเลย
มันจะดึงใครวะเนี่ยโอ้ยมาแล้ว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 
อุ้ยตัวนี้อะไรอ่ะ
ขออนุญาตล่อเขาก่อน อุ้ย <laughs> มีเดินมา
เว้ย
บอกแล้วเอาห่างๆระวัง
อุ้ย
ดูว่า step การตีบอสเราต้องแบบดู step ดูชั้นเชิงนะ พยายามแบบ
มีคนเสียชีวิตไปค่นหนึ่ง
นี stun ข้างหลัง โอ้ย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 โดนไปสอง
โอ้
<laughs> โอ้ย โอ้ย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 โอ้โห นี่คือเลเวลมันต่างกันนะ ลูกคือเลเวลน้อยมากนะฮะ ก็เลยมาช่วยกันตีบอสเฉย นี่ โป๊กเข้าไปนะฮะ มีจังหวะ stun โอ้ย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 โดนตบทีนึงฮะ ขอถอยมาก่อนครับผม
อุ้ย
ต้องขอแบบจังหวะ dash เข้าไป
ต้องอยู่ไกลดินะน้องเนี่ย
ผมขอ เข้าจังหวะสวยๆอย่างนี้นะครับ
อ๋อเหรอ
ตีทีนึงทีนึงไปถอยไป ขอ ultimate ตรงนี้แล้วกัน
มารับก่อนสิลูก
ultimate คือเรา stun นานมากครับ รีบเก็บจังหวะนี้เลย เอาถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ แรงมากติด stun นะฮะตอนนี้ ออกมาไม่ทัน โอเค ขออนุญาตยิง สอนอาฟาดเข้าไป ถอยก่อนฮะกด stun
ว่าต้อง แล้วเราต้นไม้ตัวผู้ชายก็หน้าตาน่ารักดี
สวย โอ้ เมื่อกี้เนี่ยเน็ต ping ไปเมื่อกี้เนี่ยสำเร็จแล้ว เย้
น่ารัก น่ารักจังอ่ะ
ดูซิว่าผมจะได้ อะไรกันนะฮะ ผมก็จะได้เป็นคิตตัน60
โอ้ย
แล้วก็
ไปก่อนพักแล้ว
ผมมี game pass
กำลังจะไป
เลยบวกเยอะหน่อย เรียบร้อย
ไป
ภารกิจสำเร็จ
เราไปลุยกันต่อ
เย้ ครับผมเย้
ไปลุยกันต่อ
ครับผมแค่นี้ก่อน แค่นี้ สวัสดีครับ